สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันที่ สิบสาม ตุลาก็เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญ ของประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับ ก็เป็นวันที่ระลึกถึง พระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้านะครับ ก็ ผมไม่เป็นคนเกิดสองแผ่นดิน <laughs> นะ แต่จะมีผู้ใหญ่หลายท่านบางท่านก็อาจจะเป็นสามแผ่นดินอะไรแบบนี้ก็คืออยู่ในกษัตริย์สามท่านสามรัชกาลนะครับสามพระองค์ท่าน แต่ผมคนหนึ่งเป็นคนที่เกิดสองแผ่นดินนะก็อยู่ในรัชกาลที่เก้าแล้วก็อยู่ในรัชกาลที่สิบนะครับ สถาบันพระมหากษัตริย์ก็เป็นสถาบันที่ ตัวผมเองนะครับเทิดทูนเอาไว้ เหนือหัวตลอด นะครับแล้วก็จำคำสั่งสอนไว้ของพระองค์ท่านทุกอย่างเลยนะครับ หลายท่านบอกว่าเอ๊ะไม่ค่อยเห็นภาพของพระองค์ท่านอยู่ข้างนี่อ่ะให้ดูนิดนึงเห็นไหมอยู่บนสุดเลยไหมครับ <laughs> อยู่บนสุดเลย ไม่ได้ไปไหนนะครับ ไม่อยากไว้อยู่ในระดับระนาบเดียวกันกับพวกโมเดลนะก็เอาไว้สูงสุดแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญของพี่น้องชาวไทยด้วย แล้วก็ถือเป็นวันหยุดด้วยนะครับ พรุ่งนี้หลายท่านก็ได้หยุดชดเชยนะ เพราะว่าสิบ เสาร์อาทิตย์แล้วก็จันทร์พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดชดเชยด้วยก็ขอให้เดินทางนะไปไหนด้วยความระมัดระวังแล้วกันนะครับ แล้วมีความสุขในวันหยุดยาวๆถือเป็นลองวีคเอนด์อีกหนึ่งช่วงของประเทศไทยนะครับอ่ะก็ก่อนหนึ่งขอบคุณพี่น้องโอ้โหอีกแล้ว <laughs> เมื่อวานนี้ก็มีมานะครับพี่อ่าพี่น้องอีกท่านหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็เข้ามาทักทายกัน อ่าเป็นพี่ยุทธศักดิ์นะครับ ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ พี่ยุทธศักดิ์จาก เคแบงค์ เคแบงค์ <laughs> นะครับ ก็ทักเข้ามาร่วมอุดหนุนที้ฮวยด้วยนะครับ แล้วก็รวมทั้งถึงพี่พุทธิเศษนะครับ ซึ่งเป็นอ่า เอฟ ซี กันมาตั้งแต่ meeting หนึ่งเลยนะครับ พี่พุทธิเศษแล้วก็เมื่อวานก็บอกอุดหนุนมาอีกเรียบร้อยแล้วนะครับแม่ก็กราบขอบคุณนะสำหรับหมึก แก้วคลาสสิกของที้ฮวยในในหีบห่อหลายท่านชมมานะครับแม่นอกจากเอาไปทานแล้วพอได้รับของแล้วมีการชื่นชมมาด้วย แล้วก็มีการรีวิวมาให้ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวจะบอกเป็นอ่าเป็นตัวอย่างละกันอันเนี้ยประมาณสิบตัวสิบกว่าตัวนะครับแล้วก็ใหญ่เท่าเกินหน้าผมอะนะแล้วก็เป็นหมึกแก้วที่เกรด เอ นะครับ แล้วก็ นำมาทำความสะอาดแล้วก็อบในกรรมวิธีของทางร้านเขาไม่บอกนะว่าร้านไหนไม่ขอบอก <laughs> นะครับ แล้วก็ไม่มีการปรุงแต่งไม่มีการแต่งรสไม่มีสารอ่าอะไรนะ ที่ทำให้อยู่ยาวไม่มีครับ อยู่ได้สามเดือนนะอย่างนี้เลยอยู่ได้สามเดือนเข้าไปเป็นหีบห่อพี่น้องบอกโอ้ยหีบห่อสวยงามจริงๆนะครับและท่านบอกว่าแหมถ้ามีน้ำจิ้มด้วยก็ดีนะกำลังพิจารณา <laughs> แม่พี่น้องเราน่ารักเห็นไหม ได้ได้รับของแล้วทานแล้วบอกอร่อยด้วยนะอ่าอร่อยด้วย แล้วก็ยังแนะนำมาด้วยว่าน่าจะอย่างนี้มีน้ำจิ้มก็ดีนะครับอะไรเงี้ยหลายท่านนะก็นำไป อบในหม้ออบไร้น้ำมันเขาบอกว่าใช้อุณหภูมิประมาณสักร้อยหกสิบนะประมาณสักสองนาทีอะไรประมาณนี้สองสามนาทีออกมาโอ้โหกรอบน่ากินก็อันนี้แล้วแต่กรรมวิธีละกันนะครับก็แต่ว่าต้องทานในปริมาณที่โอเคนะเพราะว่าอาหารทะเลก็อย่างว่าเราก็จะมีพวกโซดงโซเดียมก็ดื่มน้ำตามเยอะๆละกันและทานใน ปริมาณที่เหมาะสมนะครับเพื่อสุขภาพของท่านด้วยนะครับ <laughs> ก็ด้วยความเป็นห่วงมาขายของยังมีความเป็นห่วงเลยอ่ะนะก็กราบขอบพระคุณครับหนึ่งกล่องหนึ่งร้อยกรัมครับสามร้อยยี่สิบบาทส่งทั่วไทยแล้วก็ถ้าเผื่อสั่งสามกล่องขึ้นไปคิดสามร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับขอบพระคุณนานๆ ที่ติดค้างกันไว้นะครับมีพี่น้อง วันนั้นนะผมลืมผมรับปากแล้วว่าผมจะพูดแต่ว่าลืม เมื่อวานมีเรื่องบอลไทยด้วยนะแล้วก็แบบเมื่อวานมีการส่งข้อมูลมาเกี่ยวกับเรื่องที่ผมถามไปเรื่องการโอนสัญชาติของทีมชาติอินโดนีเซียวันนี้ก็ได้ข้อมูลมาเป๊ะเลยนะครับโอ้โห สุดยอดเลยพี่น้องเรานะ เอาเรื่องก่อนที่วันนั้นที่พี่น้องถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของพี่พี่ที่เว้ย ไอ้เรื่องมันลิดแต่มันจะเอาวิลเลียม Saliba เราจริงไหม จะเอาจริงไหมอ่าเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ คือมันไม่ผิด นะทำไมถึงต้องมาเอาทำไมไม่ไม่คิดจะสร้างนักเตะเองอะไรประมาณนี้คือด้วยความเป็นเงินถุงเงินถังต้องยอมรับนะเรอัลมาดริดเนี่ยก็เป็นเจ้าของที่เขาทำธุรกิจหลายอย่างนะครับแล้วก็ เข้าร่วม ในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยตั้งแต่อู้แต่ไหนมาแล้วเพราะฉะนั้นเงินทองเขาจะเยอะมากไหนจะเป็นแชมป์ตั้งกี่สมัยนะเงินทองเขาจะมหาศาลจริงๆเพราะนั้นเขาอยากได้ใคร นะครับเขาอยากได้ใครเขาแค่ดีดนิ้วชี้นิ้วอ่านะครับแล้วก็เอาเงินล่อ เอาเงินล่อเพราะนั้นก็ไม่แปลกที่ทำไมเขาถึงสนใจวันนี้เดี๋ยวจะให้ดูว่าทำไมเขาถึงสนใจวิลเลียม Saliba ไอ้น้องวิลเลียม Saliba เราสัญญาจะหมด อ่าจะหมด ปีสองพันยี่สิบเจ็ดตอนนี้รับอยู่แสนเก้านะถ้าไม่ถ้าจำไม่ผิดนะไม่ได้เปิดโพยถ้า รับอยู่แสนเก้านะครับทำไมเขาถามว่าต้องถามว่าทำไมถึงมาสนใจวิลเลียม Saliba ตอนนี้กองหลังของเรอัลมาดริดเหมือนกระทั่งอยู่ในช่วงของโรยลาละหลายๆคนเริ่มที่จะ จุดอิ่มตัวนะหลายคนก็อายุจะเยอะก็เตรียมจะ แยกย้ายเตรียมจะเลิกลาอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นในความที่ว่าเขาเป็นทีมอันดับหนึ่งของยุโรปนะต้องใช้คำว่าอย่างนี้เลยเขาก็เลยจะต้อง ทำทุกวิถีทางครับเพื่อจะให้คุณภาพมาตรฐานของทีมเนี้ยอยู่ให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นครับเขาได้ใครมาเมื่อปีก่อนก็ได้จูดบิลลิงแฮมมาถูกป่ะอ่าแล้วก็ฤดูกาลล่าสุดได้ประธานเป้ ไอ้ประธานเป้ดินจาเต่าอ่ะอ่าก็ได้ไปนะครับเพราะนั้นเขาสามารถที่จะใช้พลังภายในดูดเงินได้หมด บางคนก็ได้ฟรีมาแต่ยอมจ่ายค่าเหนื่อยหน่อยเยอะๆหน่อยบางคนก็ซื้อมาเป็นสถิตินะครับนักเตะของเรอัลมาดริดหลายคนนะก็ยอมรับนะเมซุตโอซิลก็เคยอยู่เรอัลมาดริดครับก่อนที่จะมาอยู่กับเราแบบช็อกโลกจำได้ไหมอ่าวิปรือเรามาเมซุตโอซิลนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญคือตอนนี้เขายังพยายามปรับปรุงหน้าเขาก็ได้มาละดีๆกลางเขาก็ได้มาดีๆแล้วครับเหลือตรงกองกลางกองหลังนี่แหละแล้ววิลเลียม Saliba เป็นหนึ่งในนั้นเพราะอะไร เพราะอะไรวิลเลียม Saliba อายุยังน้อยอยู่เลยนะครับสัญญากับ Arsenal จะจบในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ก็เหลือประมาณสามปีเพราะนั้นอยู่ในช่วงของพอดีพอดีเลย นะแต่ตัวของเรอัลมาดริดอยากจะได้ในช่วงของซัมเมอร์เนี่ย อ่าเขาอยากได้มากๆราคาตลาดของวิลเลียม Saliba ณตอนนี้ใน Transfer Market นะครับเป็นราคาราคากลางนะที่เขาประเมินกันไว้ ตอนนี้วิลเลียม Saliba อยู่ที่ประมาณแปดสิบล้าน นะครับแปดสิบล้านปอนด์ประมาณนะอ่าแต่ถ้าเผื่อผมพูดพูดง่ายถ้าเผื่อเรอัลมาดริดอยากจะยื่นมาจริงแล้วยื่นมาด้วยราคากลางนะ Arsenal ปัดแน่ นะอันนี้อันนี้พูดตรงๆนะครับเดี๋ยวก็จะมาพูดกันด้วยว่าเราจะขายหรือไม่ขายแนวโน้มจะย้ายไม่ย้ายจะได้ไม่ได้เดี๋ยวมาพูดวิเคราะห์กันในช่วงนี้ก่อนนะครับสิ่งสำคัญเลยเขาดู stat ครับเขาดูสถิติของวิลเลียม Saliba แล้วดูการที่แล้วถ้าใครจำได้ผมเคยบอกครับวิลเลียม Saliba ลงเล่นให้ Arsenal ทุกนัดเลยนะ และลงเล่นด้วยท่ามกลางประสิทธิภาพ ลงเล่นด้วยคุณประโยชน์ที่แสดงให้เห็นอยู่ตลอดเวลาเลยสำหรับวิลเลียม Saliba ไม่ว่าการอ่านบอล นะครับ speed ต้น นะทางบอล รูปร่างที่ค่อนข้างได้เปรียบดุดัน กระแทกกระทันตันก่อนอ่ารวมถึงบางทีก็ขึ้นไปโหม่งทำประตูสร้างความวุ่นวายให้กับกองหลังคู่ต่อสู้มากมายนะครับโดยเฉพาะการได้จับคู่กับ พี่ใหญ่ครับกาเบรียลมากันเยสนะครับวิลเลียม Saliba ครับมีสถิติอย่างนี้ถ้าดูแล้วครับไม่แปลกใจว่าทำไมถึงเรอัลมาดริดถึงสนใจวิลเลียม Saliba ตอนนี้ลงเล่นให้กับ Arsenal ไปแล้วเจ็ดสิบเอ็ดแมตช์ นับเฉพาะในพรีเมียร์ลีกนะครับลงเล่นไปให้ Arsenal แล้วเจ็ดสิบเอ็ดแมตช์ชนะห้าสิบสาม เสมอสิบและแพ้เพียงแค่แปด นะ ลงเล่นไปแล้วเจ็ดสิบเอ็ดนัดนะครับ ชนะห้าสิบสาม เสมอสิบและแพ้ไปแปด นั่นคือสถิติที่น่ากลัว คือถ้าเกิดมีวิลเลียม Saliba ครับโอกาสชนะเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แน่นอน นะแล้วก็จากเจ็ดสิบเอ็ดนัด ที่วิลเลียม Saliba ลงให้ Arsenal สามารถเก็บเก็บคลีนชีทได้ทั้งหมดสามสิบสองนัด เกือบครึ่ง เก็บคลีนชีทได้เกือบครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นสถิติต่อนัดเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ไม่ไม่ถึงหนึ่งลูกต่อนัดที่ทีมจะต้องเสียประตู นะเพราะฉะนั้น เราจะเห็นได้เลยครับว่าการที่ไม่มีวิลเลียมการที่มีวิลเลียม Saliba อยู่ในทีมเนี่ยค่อนข้างที่ดีนะแล้วก็บางครั้งเนี่ย ถ้าเผื่อไม่มีวิลเลียม Saliba เราจะเห็นได้ช่วงหลังของฤดูกาลก่อนนู้น ก่อนนู้นนะ ที่เราได้เบียดปีแรกอ่ะที่เราอยู่ๆขึ้นมาลุ้นแชมป์อ่ะ แล้วมาช่วงท้ายเลยครับที่วิลเลียม Saliba มีอาการบาดเจ็บหลังและ หายไปเลย หายไปกันเลยผมจำไม่ได้กี่แมตช์วะ สิบแมตช์ได้ไหม ผลงานของ Arsenal ละเนระนาด <laughs> ต้องใช้คำว่าอย่างนี้ออกเสมอทั้งๆที่ไม่น่าเสมอ นะอ่าเกมที่จะชนะก็ไม่ชนะเกมที่ชนะนำดีๆก็เสมอบางทีก็บางทีก็หลุดแพ้อย่างเงี้ยด้วยความที่ การขาดกองหลังตัวสำคัญก็คือวิลเลียม Saliba ครับและในฤดูกาลที่ผ่านมาวิลเลียม Saliba กลับมาพร้อมกับความแข็งแกร่ง กลับมาพร้อมกับความแข็งแกร่งจริงๆนะแล้วก็รวมถึงในปีนี้ด้วยวิลเลียม Saliba ครับหลังจากจบฤดูกาลที่แล้วนะเล่นทุกนัดแล้วก็ไปลุยบอลยูโร รอบสุดท้ายใช่ไหมครับหลังจากนั้นก็กลับมาเล่นให้กับ Arsenal ทุกแมตช์เหมือนกัน นี่คืออ่าร่างกายที่ยังดีนะครับการดูแลรักษาอย่าลืมครับเราต้องให้เครดิตทีมแพทย์ด้วย ทีมแพทย์ก็รู้ว่า นักเตะที่กำศึกมาหนึ่งแมตช์เนี่ยเขาควรจะทำอะไร อันนี้มันเป็นศาสตร์บางทีเราก็อาจจะเห็นนะแช่น้ำแข็ง แช่น้ำเย็น นะที่เราพอรู้เป็นพื้นๆนะแต่ลึกๆแล้วเนี่ย หมอแต่ละคนทีมแพทย์แต่ละทีมเขาจะมีเทคนิคที่ไม่เหมือนกันและเขาจะต้องใช้ และไม่เปิดเผย นะวิทยาศาสตร์การกีฬาอะไรพวกนี้เข้ามาช่วยแล้วก็นักเตะเองจะต้องมีวินัยด้วยถึงได้ร่างกายดีแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุที่เรอัลมาดริด อยากจะได้ตัววิลเลียม Saliba ทีนี้ทีนี้ Arsenal อยากขายไหม เอางี้ก่อนก่อนที่จะไปถึงว่าวิลเลียม Saliba อยากไปไหม เอา ว่า Arsenal อยากขายก่อนหรือเปล่า เป็นการคาดเดาเป็นการอ่านเกมนะครับมันเรื่องจริงอะไรไม่ยังไม่รู้ ผมว่าตอนนี้ Arsenal ยังไม่อยากขายถ้ายังไม่ได้ในราคาที่เหมาะสม นะครับหนึ่งเลยยังไม่อยากขายก่อนเพราะอะไรวิลเลียม Saliba ครับเป็นจิ๊กซอว์เป็นฟันเฟืองหนึ่งเลยที่ กำลังทำให้เราลุ้นแชมป์ เพราะฉะนั้นปีนี้หรือสองปีอย่าเพิ่งมาแหย่มอย่าเพิ่งมาแตะต้อง ถูกไหม ใครเถียงบ้างวิลเลียม Saliba ไม่ใช่กองหลังเบอร์หนึ่งของเรา <laughs> ใครเถียงบ้างว่าไม่ใช่กองหลังที่ดีที่สุด เขายกให้เป็นคู่กองหลังที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ไปแล้วอาจจะของในยุโรปด้วยซ้ำตอนนี้ นะครับ เพราะนั้นไม่มีเหตุผลอะไรที่จะขายถ้ายังอยากจะลุ้นแชมป์ พรีเมียร์ลีก จะต้องไม่สนใจดีลนี้เลยฮะพิต้าต้องไม่สนใจเลยและด้วยสถานะทางการเงินของ Arsenal ตอนนี้ ถือว่าดีวันดีคืนครับเราเพิ่งได้สปอนเซอร์ใหม่ๆนะผู้สนับสนุนใหม่ๆทั้งเป็นป้ายโฆษณาไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์เป็นพันธมิตรเป็น partner กันหลายๆตัว ไม่จำเป็นที่จะต้องขายนักเตะเหมือนอย่างในอดีต ในช่วงที่เรากำลังใช้หนี้สนามอันนี้ต้องเรียนตามตรงนะ ช่วงอาศัย สมัยป๋าเวนเกอร์ที่หลังจากที่เปิดสนามเอมิเรตส์แล้วมีโครงการสร้างสนามเอมิเรตส์แล้วเนี่ยโอ้โหเราต้องขายนักเตะ ต้องจำเป็นต้องขาย อ่านะครับแต่ตอนนี้ในฤดูกาลที่ผ่านมาที่เราขายนักเตะหลายหลายคนไม่ใช่ขายเพื่อจะพยุงสโมสรแต่เป็นการขายเพื่อผองถ่ายเอาของเก่าออกเอาของใหม่เข้า แตกต่างกันนะครับ นะช่วงก่อนป๋าของป๋าเวนเกอร์ขายเพื่อพยุงสโมสรเพื่อที่ต้องใช้หนี้สนามนะแต่ณตอนนี้ ขายเพื่อของเก่าออกที่ไม่อยู่ในระบบเพื่อเอาของใหม่เข้ามาเติมตลอดนะสังเกตว่าเติมตลอดเอาไปก็เติมเข้ามาตำแหน่งไหนไปก็เติมเข้ามานะอันนี้จะเป็นคนละเงื่อนไขเพราะฉะนั้นถามว่า Arsenal มีความจำเป็นที่จะต้องขายไหมตอนนี้ไม่มีความจำเป็นครับและทีนี้มาดูถึงตัวของวิลเลียม Saliba ด้วย เป็นการเดาใจน้องมันนะ ตอนนี้รับอยู่แสนเก้าอายุยังน้อยและถ้าไปเรอัลมาดริดคุณว่าคิดว่าจะได้รับเท่าไหร่ผมว่าแม่งมีอย่างน้อยสามแสนบวกแน่นอน เด็กอายุยังน้อยเมื่อเห็นรายได้อย่างนี้คุณคิดว่าเขาไปไหม อยากไปไหมเอาเป็นเราเราก่อนอ่าถามตัวเราเองก่อนมันก็มีไขว้มีเขวเหมือนกันแต่ แต่ ผมได้ใจในวิลเลียม Saliba ในปีสองปีนี้ยังไม่สนใจแน่นอนครับ เพราะอะไร เขามีพันธกิจที่จะต้องทำให้ลุล่วงให้สำเร็จกับ Arsenal ก่อน เป็นภารกิจเป็นภารกิจที่เขาและเพื่อนร่วมทีมที่ฝ่าฟันกันมา สองสาม ฤดูเนี่ย เขาจะต้องทำให้สำเร็จก่อน คนบางคนอ่ะอยากจะย้ายไปไหนอยากจะไปไหนเนี่ยมันต้องมีโปรไฟล์ดีก่อนไหมมันต้องมี certificate มันต้องมีใบประกาศนียบัตรต้องมีอะไรก่อนถูกป่ะ เพราะฉะนั้นวิลเลียม Saliba ตอนนี้ผมว่าเขาไม่มองครับเขามองอย่างเดียวว่าเขาจะทำยังไงให้ฤดูกาลนี้ Arsenal เป็นแชมป์ให้ได้ Arsenal หมายถึงแชมป์ พี แอล ด้วยนะ เออเอาต้องเรียนตามตรงอ่ะเพราะเป้าหมายตอนนี้มันชัดเจนมากมายแล้วพี่ต้าก็บอกบุกโยซาก้าก็บอกใช่ไหมที่เคยสัมภาษณ์อ่ะ ว่าปีนี้จะเอาแน่นอน <laughs> เอาแน่นอนเพราะนั้นเขายังมีภารกิจมีพันธกิจกับเพื่อนร่วมทีมอยู่ว่าปีนี้เขาจะต้องทำอะไร เขาไม่ทิ้งเรือกลางคันครับนักเตะคนนี้ดูได้เลย ความเป็น inner นะครับการมีส่วนร่วมกับเพื่อนร่วมทีมไม่ว่าใครจะยิงประตูพี่แกจะเข้าไปคนแรกๆเลย ดีใจกับเพื่อนทุกประตูดีใจดีใจกับเพื่อนทุกคนที่สามารถทำประตูได้ มีอาการดีใจที่วิลเลียม Saliba สกัดได้บล็อกลูกอะไรได้โขกสกัดทิ้งได้เข้าไปยินดีเข้าไปยินดีกับเบนไวท์เข้าไปยินดีกับเดวิดลายาที่มีการเซฟสวยๆจะเข้าไป คือมันเป็น มันเป็นพลัง และมันมีความรักสโมสรอยู่ จบเกมการแข่งขันจะเห็นทุกครั้งวิ่งเข้าไปบิ้วแฟนบอล นะครับยิงประตูได้ไปมุมตรงจะไปบิ้วแฟนบอลเนี่ยแหละครับมันเป็นความรู้สึกที่ว่านักเตะคนหนึ่งที่ตอนนี้ถามว่าตัวเขาเป็น Arsenal เต็มร้อยนะแต่ถ้าสองปีนะถ้าเผื่อคว้าแชมป์อะไรได้แล้วมีมีมี trophy อะไรแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าบนความต้องการของนักเตะทุกคนครับต้องการความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง ซึ่งแน่นอน ถามผมนะ ไม่ใช่ช่วงนี้แต่ในอนาคตไม่แน่ อ่าในอนาคตไม่แน่นะครับลองได้ประสบความสำเร็จก่อนผมว่า ก็ต้องไป ไปแบบวินวินด้วย นึกออกไหมอยู่สร้างความสำเร็จให้ Arsenal หลังจากนั้นไปแบบวินไปอะไรด้วยค่าตัวมหาศาลเพื่อค่าตัวนั้นให้ตอบแทนให้กับ Arsenal แล้วตัวเองได้ย้ายไป สู่ทีมที่ เป็นยักษ์ใหญ่อันนี้มันเป็นเส้นทางนักเตะนะครับมันเป็นเส้นทางนักเตะซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้แต่ณตอนนี้ปีสองปีนี้อย่าอย่าเพิ่งมายุ่งนักเตะไม่อยากไปหรอกเพราะเป้าหมายมันมีอยู่นะอันนี้ก็ขอตอบแบบนี้แล้วกันนะครับอ่ะ น่าจะโอเคนะแต่ถ้าเผื่อใครคิดเห็นยังไงก็ลองว่ากันมาแล้วกันนะครับว่าคิดเห็นยังไงนะสำหรับตัวผมผมคิดอย่างเงี้ยว่าณตอนนี้คงไม่ แต่ถามว่าเรอัลมาดริดผิดไหมไม่ผิดหรอก เขามีสิทธิ์ก็เหมือนกับเราอ่ะเราก็ไปโฉกเอานู่นมาไปเอาคาราฟิโอลี่มาจากโบโลญานะเอามิเกลเมริโนเอาใครมามันก็เป็นวิถีทางฟุตบอลแหละนะครับแล้วเดี๋ยวกำลังมีจ้องจ้องอีกนะหลายคนเดี๋ยวก็ว่ากันนะครับ อ่ะเมื่อคืนนี้ก็ตัวของเดวิดรายาครับหลังจากที่กลับมาจากยูโรนะ ในยูโรรอบสุดท้ายที่เยอรมันยังสลับอยู่กับกับแอซิมงใช่ไหมแต่ณตอนนี้ครับหลังจากที่กลับมา จบ จากทีมชาติสองแมตช์นู้นแล้วก็มาถึงคืนล่าสุดเนี่ยตอนนี้เหมือนกับเดวิดลายา ยึดตำแหน่งผู้รักษาประตูตัวจริงของทีมชาติสเปนไปแล้วหรือเปล่าน่าจะเป็นอย่างนั้นไหม นะครับเพราะเมื่อคืนนี้ก็ลงเฝ้าเสา ในเกมที่ชนะเดนมาร์กหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับในขณะที่มิเกลเมริโนได้ลงสนามในนาทีที่หกสิบสอง นะในนาทีที่หกสิบสองก็ถือว่าได้ลงยืดเส้นยืดสายนะครับสเปนก็จะเหลืออีกแมตช์หนึ่งในวันที่สิบหกเจอใครไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะก็ น่าจะ ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับแล้วก็ผมว่าคงสร้างความมั่นใจอ่ะเพราะดาวิดลายาตอนนี้เป็นเซฟ เป็น super save จริงๆนะครับเป็น shot stopper ที่ตอนนี้เข้าตามากๆนะโดยเฉพาะการได้ไปอยู่มีหลายคนบอกว่าโอ้โห พอย้ายมาอยู่ Arsenal นะกองหลังแข็งไม่ค่อยได้โชว์หรอกที่ไหนได้ <laughs> ที่ไหนได้นะกลายเป็นว่าพอมาอยู่ Arsenal อยู่ทีมใหญ่ พออยู่ทีมใหญ่การถ่ายทอดสดมันหลายหลายแมตช์น่ะใช่ป่ะ แล้วก็โชว์ฟอร์มได้เข้าตาอย่างเงี้ยโอ้โหเพราะนั้น ไม่ไม่ไม่น่าปฏิเสธหรอกครับอ่าผู้ผู้จัดการทีมชาติสเปนจำไม่ได้นะใครนะ ก็คงจะต้อง เหมือนตั้งแต่โชว์ฟอร์มดีขนาดนี้ก็ต้องเอามือหนึ่งไปนะแล้วเมื่อคืนก็เก็บ clean sheet ได้อีกแล้วสำหรับเดวิดลายานะครับก็อดทนกันหน่อย <laughs> อีกแมตช์เดียวนะเดี๋ยววันเสาร์หน้าก็กลับมาเตะครับพรีเมียร์ลีกโอ้ยโคตรโคตรเบื่อเลยอะพูดง่ายๆมีใครเบื่อไหมเมื่อคืนก็เบื่อบนเบื่อไหม จริงๆเบื่อ ไม่มี หลายคนเลย <laughs> บ่นนะมีทีมชาติอะไรมันก็ไม่ไม่อินน่ะนะครับอ่ะเดี๋ยวนี้ปิดท้ายด้วยข้อมูลของพี่น้องก่อนไหนๆเมื่อวานนี้เปิดประเด็นไปแล้วเรื่องของการโอนสัญชาตินะครับพี่น้อง อ่าพี่เสือไทยนะใช้คำว่าพี่เสือไทยครับส่งข้อมูลมาให้เลยอูกลับขอบพระคุณนะดีมากๆนะครับในเรื่องของการโอนสัญชาติของทีมชาติอินโดนีเซียนะครับ ทีมชาติอินโดนีเซียชุดนี้มีนักเตะ โอนสัญชาติสิบกว่าคนนะ และเป็นการโอนสัญชาติที่ถูกต้องด้วยซ้ำถูกต้องด้วยเพราะว่าอะไร ในการโอนสัญชาติเนี้ย นักเตะของ อินโดชุดนี้ครับไม่ว่าจะเป็นสัญชาติฮอลแลนด์นะเขาจะมีเชื้อสายหมดเลย มีเชื้อสายอินโดนีเซียหมดเลยนะครับ คือจะไล่ไปตั้งแต่ปู่ย่าตายายเลยคือขอให้มีก็ถือว่าถูกอ่ะนะก็ต้องยอมรับนะว่าเขาเองก็เป็นประเทศเคาะนะเป็นประเทศที่ใช้คำว่าอะไรดีว่าไม่อยากให้กระทบกระเทือนเนี่ยก็เคยมีคนอื่นมาปกครองอ่ะพูดง่ายๆนะ ฮอลแลนด์อะไรประมาณเนี้ยนะครับ เขาก็จะมีสัญชาติกันนะ มีไม่ไม่ปู่ก็ย่าที่จะเป็นเศษเสี้ยวอยู่ในตัวของนักเตะคนนั้นแล้วก็โอนสัญชาติก็ถือว่าถูกต้อง อ่าใช้คำว่าอย่างนี้เลยครับเขาส่งมานะครับว่าตอนเนี้ยอินโดนีเซียชุดนี้น่ากลัวมากๆนะครับแล้วก็ถ้าต่อยอดไปแบบต่อเนื่องนะไม่ใช่ไม่ใช่แค่เอามา เอามารวมตัวและเฉพาะมาแข่งฟุตบอลโลกเท่านั้นนะเขาบอกว่าถ้าจะต่อยอดไปเรื่อยๆเนี่ย อินโดนีเซียทีมนี้จะอันตรายแล้วก็จะแบบ คือตอนนี้เขาบอกว่าอินโดนีเซียทีมนี้ก้าวข้ามอาเซียนของจริงละ อ่าเขาใช้คำว่าอย่างนี้เลยนะครับก้าวข้ามอาเซียนก้าวข้ามอาเซียนของจริงละเพราะนั้น ก็อย่างที่ผมบอกไงก็ในเมื่อให้โอกาสนักเตะภายในประเทศมาหลายสิบปีแล้วสำหรับอินโดนีเซียแล้วมันไม่ไปไหน ลีกอินโดก็เตะกันโคตรโหดเลยเห็นป่ะเตะกันแบบ <laughs> เอาเป็นเอาตายอ่ะ มันก็ไม่พัฒนาก็จะอยู่แบบนั้นอ่ะนะแต่พอใช้วิธีนี้มาปุ๊บแล้วเขามีโค้ชเกาหลีคนหนึ่งใช่ป่ะอ่าเข้ามาแล้วผสมผสานกลายเป็นว่าโอ้โหโคตรดุเลยนะก็เป็นข้อมูลมานะครับว่าอินโดนีเซียชุดนี้โอนสัญชาติมาแบบถูกต้องเพราะนักเตะแต่ละคนมีเศษมีเสี้ยวมีสายเลือดอินโดนีเซียมา เขาถ้าเจอตั้งปู่ย่าจะเจอปั้งก็ถือว่าใช่อ่ะนะครับแล้วเขายังบอกเลยบอกว่า ไม่เหมือนกับสิงคโปร์ ฮ่องกงหรือจีน <laughs> พวกนี้ โอนมาแบบเพียวๆ ไม่ได้มีอะไรเลยอ่ะซึ่งพวกเราก็ได้เห็นนะอย่างจีนอย่างเงี้ยอย่างจีนล่าสุดมีโอนสัญชาติมาไหม <laughs> เห็นไหมเอออันนี้เราไม่ว่ากันนะเราเอาตามที่เห็นนะครับเขาบอกเลยสิงคโปร์ฮ่องกงจีนพวกเนี้ยคือโอนมาแบบนะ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 ก็ ไม่รู้อ่ะเขาบอกว่า บางทีอะไรอะไรที่มันยากๆแต่ว่าถ้าเผื่อมีเงินถุงเงินถังหน่อยก็ <laughs> ไอ้เรื่องยากก็เป็นเรื่องง่ายอ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับอันนี้เป็นข้อมูลสำหรับเรื่องของการโอนสัญชาตินะก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเช้านี้ครับก็ถือว่ามาตอบคำถามนะแล้วก็มาให้ข้อมูลที่ค้างๆไว้แล้วกันถือโอกาสนี้นะครับก็ประมาณนี้นะอ่ะอย่าลืมนี่ แม่ภูมิใจจริงๆเลย <laughs> นะหมึกคลาสสิกนะครับหมึกแก้วคลาสสิกของTeeHuayนะครับปริมาณหนึ่งร้อยกรัมดูนะนะดูเนี่ยโอ้โหแน่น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  อ่าหนึ่งร้อยกรัมนะครับสามร้อยยี่สิบบาทส่งทั่วไทยแต่ถ้าเผื่อสั่งเกินสามกล่องนะครับสามกล่องขึ้นไปก็คิดเพียงแค่กล่องละสามร้อยบาทส่งทั่วไทยพร้อมส่งเดี๋ยวจะพิจารณาอีกทีนะครับในเรื่องของน้ำจิ้มนะแต่คงจะไม่ทำเองหรอกเพราะว่าไม่มีปัญญาทำกลัวทำแล้วไม่อร่อย <laughs> กลัวทำแล้วไม่อร่อยเดี๋ยวจะพิจารณาอีกทีว่าจะเป็นยังไงแล้วถ้าเผื่ออ่ามีน้ำจงน้ำจิ้มราคาอาจจะเพิ่มอีกนิดนึงก็พี่น้องลองตอบมาแล้วกัน <laughs> แล้วก็อยากให้โดยเฉพาะท่านที่เพิ่งได้รับไปแล้วไปชิมนะครับช่วยส่งข้อมูลมาหน่อยจะส่งข้อมูลมาส่วนตัวก็ได้หรือส่งข้อมูลมาในช่องก็ได้นะครับให้พี่ๆน้องๆได้รับทราบข้อมูลกันว่าเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะแล้วก็อีกเรื่องสำคัญนะครับเรื่องของ ไลน์ นะครับหลายท่านบอกทำไมไม่เปิดกลุ่ม ไลน์นะครับ คืออย่างนี้ ตอนนี้ที่ผมมีไลน์อยู่ก็คือไลน์ส่วนตัวกับพี่น้องหลายท่านโดยเฉพาะท่านที่เคย meeting กันมาเคยอุดหนุนเม็ดฟู่เคยอุดหนุนอ่าเปิดแล้วปาดถ้าใครจำได้นะเปิดแล้วปาดนะเม็ดฟู่รวมมาถึงอ่าหมึกแก้วคลาสสิกเนี่ยอันนี้เฉพาะเป็นแบบนี้ก่อนนะครับในไลน์กลุ่มเคยทำมาแล้วแต่ผมมีความรู้สึกว่า ใช้คำว่าอะไรดีพี่น้องหลายคน ส่วนใหญ่น่ารักแต่มันก็จะมีบางคนที่อาจจะไม่น่ารัก คือมารยาท <laughs> ประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นผมขอไม่ญาตทำไม่ทำเป็นลายกลุ่มนะครับเพราะนั้นมันมีมันมีอะไรบางอย่างอะที่บางทีเข้าไปแล้วมันก็ไม่มีกาลเทศะไม่มีอะไรประมาณนี้คุณผมแบบผมไม่ happy ผมก็ดีดออกมานะเพราะฉะนั้นจะไม่มีการทำลายกลุ่มครับการติดต่อผมก็ติดต่อเป็นลายส่วนตัวไปแบบนี้ดีกว่าสบายใจกว่านะเอาเป็นที่สบายใจ <laughs> เอาที่สบายใจ ประมาณนี้นะก็ประมาณนี้กันครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งหัวใจให้เจ้าที่พี่น้องที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศนะครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับผมสวัสดีครับ